Original by CartoonHooligans จัดทำโดย Wattana ฮ่า ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ยอืมดูเหมือนดาวดวงนี้จะเรียกว่าโลกสินะสัมผัสพลังที่แข็งแกร่งบนดาวดวงนี้ไม่ได้เลยถ้าทางการครองดาวดวงนี้จะหมูกว่าที่คิดงั้นคงต้องอบอุ่นร่างกายที่ไม่ได้ขยับมานานกว่าห้าร้อยปีนี่สักหน่อยแล้ว <laughs> ดูเหมือนหินนี่จะอ่อนกว่าที่คิดนะชักสนุกขึ้นมาซะแล้วเซ่
โลกใบนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของแกนะเอเลี่ยน
ฮะ
เจ้าสัตว์ประหลาดต่างดาวจงออกไปจากโลกนี้ซะ ไม่งั้นฉันจะทำให้แกต้องเสียใจ
โอ้ยตายจริงนี่ข้าเจออะไรเนี่ย ใส่หัวไปซะเจ้ามนุษย์ก่อนที่กระดูกทั่วตัวแกจะหัก
ฉันไม่กลัวแกหรอกฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องโลกแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของฉันก็ตาม ฮ่า แปลงร่าง
Spider Force
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่า
CartoonHooligans Presents What If Battle Mask Spider-Man ปะทะไคจู Venom
เจ้าสัตว์ประหลาดต่างดาวถ้ายังไม่ออกไปจากโลกใบนี้แล้วก็ฉันคงต้องกำจัดแกซะ
แกนี่มันปากเก่งดีเหลือเกินนะงั้นเดี๋ยวข้าอุดให้ ด้วยหมัดคู่นี้เออย่าฮ่า เออเฮ้ย เฮ้ยฮึบ ฮ่า ฮ่า ฮึบ ฮ่า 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 เฮ้ยเฮ้ย นี่เอาไป <laughs> ฮะ
ฉันจะล้มลงจนกว่าจะชนะแก ฉันจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะจัดการแกได้ และฉันจะไม่ยอมหยุดจนกว่าโลกใบนี้จะปลอดภัยจากมารร้ายอย่างแก
แกนี่มันตัวน่ารำคาญจริงๆ
ฮึบเชื่อ
Maximum Power ฮะ เออเออเออขยับไม่ได้
Spider Kick
แค่นี้ต้องชำระ
ชัยชนะเป็นของฉัน ตราบใดที่ยังมีมาส Spider man อยู่เหล่ามารร้ายจะต้องพ่ายแพ้
มัส Spider man งั้นเหรอ ในที่สุดฉันก็เจอนาย กะแล้วเชียวว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ได้รับเลือกจากพลังอันยิ่งใหญ่
นายเป็นใคร แล้วนี่นายพูดเรื่องอะไร เซนส์แมงมุมติดใหญ่เลย นี่กำลังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นงั้นเหรอ
แอนฟอร์ส แปลงร่าง โปรดติดตามตอนต่อไป